โอเคนะครับ
ดูนะ
สาม สองหนึ่ง โอ้โห
ก็ไม่เห็นใครเลย
ไม่เห็นใครเลย
พี่จ๊อบบอกว่าใครยกเร็วไม่รู้แต่กลุ่มนี้หลังสุด
ลำบากใจนะสิ
กลุ่มนี้มา
ลำบากใจนะสิ เหลือกี่อัน
เอางี้
เปิดแอนตี้ไหมเดี๋ยวผมเป็นแอดมินให้
มันลำบากใจพี่บอกแล้ว
หยอกหยอกหยอก
พี่รักทุกคนพี่ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าเลือกใคร
พี่เกยืน safe เลยอ่ะยืน safe safe เลยพี่
เต้ยจริงๆเรามีพัดหลายอันไม่ใช่เหรอ อันเดียวอ๋อมีอันเดียวอ๋อโอเค
มาขออีกหนึ่งทีขออีกหนึ่งทีผมว่ารอบนี้คุณไต่กับผมช่วยดูดีกว่า
มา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  ได้
เราเอาเราโดนด่านี่แหละไม่เป็นไร
ดูเราด้วยนะ
มา
ดูดูข้างหน้าด้วยนะ
ดูด้วยสายตาเลยนะอันนี้ผมไม่โกงนะ
ดูเราด้วยนะ
ข้างหน้าด้วยนะโอเคผมจะพยายามดูให้ครบ
เอามือลงก่อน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 
เอางี้ พร้อมนะ
นะ
พร้อมนะ
ตรงนี้ให้จ๊อบพี่จ๊อบดู
พร้อมนะข้างหลังด้วยโอ้โหใครมีตาหลังครับพ่อมองไม่เห็นเลย
ทีมงานแล้วกันฝากทีมงานสักสักท่านหนึ่งจากข้างหลังได้ไหมครับ
ทีมงานช่วยดู งั้นเอางี้คุณไต่คุณมองลงนี้